สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพากย์เสียงการ์ตูนออสการ์นะครับ เวอร์ชั่นภาคอีสานนะครับ ออสการ์ ภาคอีสาน ณ เช้าวันหนึ่ง ป๊าด แซ่บอีหลีเว้ย ป๊าด หยำ หยำ แซ่บ นี่มันต้องกินจั่งซี้เว้ย เอ้ย เอ้ย หาว ง่วงเว้ย ไอ้ กูละบ่กินหยังบ่นานเลย หิวเอาเรื่องแท้วะ เอ๊ะ แต่กูอยากกินข้าวโพดมันเด้ อีสามตัวมันก็นอนเบิดแล้ว เหลือแต่บักข้าวโพดให้กูแดก เสร็จโจร มา เสร็จโจรละบาดนี่ ขอแล้วละกันเด้อ โอ้ย เหี้ยแม่มึง เหี้ยไปแล้วบักควายเอ้ย มันเฮ็ดหยังกูวะ ได้เด้อมึง กูฮู้ว่ามึงเฮ็ดหยังกู เฮ้ย กูคิดออกแล้ว โอ้ เออ นี่ไง เฮ้ย เหี่ยว อุ้ย กูทนบ่ได้ ฮะ ว้าว ว้าว ต้องรีบฟ้าวไป ต้องรีบฟ้าวไป นี่มันคือบ่มีหยังเลย ควายกูโดนหลอก แน่เว้ย ต้องไปแอบเบิ่ง เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดดีวะกูนะ ข้างบนนั้นมันคือหยังวะ ฮะ ว้าว ต้องลอง มึงบ่สนใจบ่ ได้ เอ๊ะ นี่ ต่อ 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 ว้าว โอ้ มันข้อยเห็นหยังบางอย่างแล้ว อุ้ยจ้ะ เอาหินออกไปก่อน มันเสียหยังของมันน่ะ เฮ้ย โอ้ แปลกๆเลย อุ๊บ อุ๊บ ข่อยบินขึ้นได้แล้ว เอ้า อีกนิดเดียว เฮ้ย นี่ โอ้โห แขวนเอ้ย ว้าว เฮ้ย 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 บักหมูมันขึ้นไปอยู่เทิงแล้ว มันต้องดึงเชือกหนี เฮ้ย จับเชือก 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 ข่อยจับไว้แล้ว ข่อยจับไว้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตายเลยกู เย้ ปลอดภัยแล้ว แต่ว่ามันสิแกะจั่งใดก่อน หิวก็หิวเว้ย โอ้ย แกะบ่ได้ กัดก็บ่ได้ แข้วก็แข็งแรงเอาอยู่ โอ้ เตะเสียงหยัง อ้าย เดี๋ยวเจอแต่มันเอาเบิดไป หาฝูงไก่คนหนึ่ง โอ้ย จับมัน จับมัน เฮ้ย เกือบตายแล้วบาดนี้ ตายแล้วกูบาดนี้ กูสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ ชิต นี่มัน ว้าย บักแข่เอ้ย เฮ้ย เบ้อ ยังคาคอกู เป็นหยังหมู่ โอ้ย กระป๋องหยัง เสร็จโจร อีโอ มือกู แม่งเอ้ย มือกู เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย มึงไปอะ มึงเดิน เฮ้ย บ่ กูบ่เอาดอก กูบ่เอาดอก มึงไปดีๆ มึงมานี่ เฮ้ย เดินดีๆ ด้วย บักหมู โอ้ย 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 โอ้โห มึงเสร็จกูแท้ ดีเสือก ดีเสือก นี่ มาอีก มาอีก เอ้ย อ้ายขอโทษด้วยน้องเอ้ย ออกไปซะ ว้าว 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 แม่งเอ้ย กัดเชือก บักกระจอกเอ้ย เฮ้ย เตรียมตัว เตรียมตัว เอาละ มึง พร้อมเด้อ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ เฮ้ย เฮาชนะแล้ว เอ้า ไปไกล เฮ้ย บัก เอ้า เครื่องบินกูหายไปไส โอ้ย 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 มาแล้ว ว้า เบิดกัน ข้าวโพดกู หิวก็หิว เอาเรื่องเว้ย เฮ้ย ตายเลย สิตายแล้ว เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย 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 ยำ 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 การ์ตูนออสการ์ก็ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวอร์ชันภาคอีสาน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ หรือถ้าอยากดูอีกก็กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ